นักเรียนทราบไหมครับว่าคำว่า interest นอกจากแปลว่าดอกเบี้ย หรือความสนใจเนี่ย ยังแปลว่าอะไรได้อีก เดี๋ยวข้อนี้มีเฉลยนะครับ สังเกตก่อน หน้าช่องว่างเนี่ย เราเจอ economic เป็น adjective ถ้าลงท้ายด้วย ic เนี่ย ส่วนใหญ่เป็น adjective ใช่ไหมแปลว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจ adjective เนี่ยสามารถวางไว้หน้าคำนามได้ วางหน้าคำนามได้ ให้นึกถึงคำว่า good ที่แปลว่าดีอะอย่างเช่น good อะไรดี good boy แล้วกัน good boy เด็กผู้ชายที่แบบนิสัยดีน่ารักอะไรเงี้ย good เป็น adjective อยู่หน้าคำนามได้ คำนามหายไปนะครับ ข้อ A เข้ารอบเพราะ interest เป็นคำนามได้ แปลว่าดอกเบี้ยหรือความสนใจ หรือแปลว่าผลประโยชน์ก็ได้ B ผิดฮะ เพราะปกติมักใช้ในรูป adjective ซะบ่อย ไม่ได้ หรือถ้าเป็น verb ช่อง สอง ช่อง สาม ก็ผิด C cat to verb pure หรือ verb ไม่ผันไม่ได้ D dog เป็น adjective ing ไม่ได้ หรือ verb ing ก็ผิด เพราะเราต้องการคำนามนะ เดี๋ยวมาแปลกัน ในที่นี้ interest แปลว่าผลประโยชน์ฮะ เขาบอกกับเราว่า international negotiations negotiations แปลว่าการเจรจาต่อรองฮะ on carbon emission reduction emission คือการปลดปล่อย have faced obstacles แปลว่าอุปสรรคฮะ obstacles อุปสรรค due to conflicting economic ตืดๆก็คือ interest among nations เขาบอกว่าการเจรจาระหว่างประเทศ เกี่ยวกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ย ได้เผชิญกับอุปสรรคฮะ เพราะว่ามีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ ท่ามกลางประเทศต่างๆ ตอบ A ฮะ อย่าลืมนะ interest นอกจากแปลว่าดอกเบี้ย หรือความสนใจได้ แปลว่าอะไรดีอีก แปลว่า ผลประโยชน์ก็ได้ คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์ส TOEIC Go นะฮะ ใครพื้นฐานน้อยก็เรียนได้ โดยให้เริ่มจาก TOEIC Go ก่อน เพราะเป็นการปรับพื้นและสอนเทคนิคครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบ พิเศษมากฮะครูเบิร์ตแถมคอร์ส The Update ให้ ตรงนี้เป็นการเก็งโจทย์ครูเบิร์ตไปสอบบ่อยมาก ลูกศิษย์ไปสอบบ่อย ทีมงานไปสอบบ่อยครูเบิร์ตเลยสะสมคลังความรู้ไว้เยอะมาก เอามาแพรเอามาคายตะขาบให้นักเรียนในคอร์ส The Update นี่เลย ทวนไปให้แม่น ความฝันได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ up ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่ ๆ ครับ